Please leave your message after the beep. The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.
ตอนแรกว่า ต้องมาพูดเรื่องอะไรว่าปกติไม่ได้ต้องมานั่งอธิบายให้ใครฟังว่าอาชีพนี้คืออะไรส่วนมากก็จะเป็นวงเล็กมากกว่าเราก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่มาเราจะต้องเจออะไรแล้วน้องจะเข้าร่วมขนาดไหนวันนี้ถือว่าโอเคน้องมาด้วยบรรยากาศดีจริงๆแล้วปกติพี่จะวิชาการกว่ารู้หน่อยแต่ว่าวันนี้ก็คือเราได้แค่นี้เราได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วก็ดีมากที่พูดตกว่าอยากจะอย่างแรกที่อยากพี่บอกครับเราอยากเปิดโลกให้น้องๆอีกเห็นว่ามันมีอีกอาชีพเป็นร้อยเป็นพันเลยที่เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วอาชีพ Lighting Design ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่ถือว่าเงินดีไหมเงินดีเงินดี เงินดีแล้วก็มันทำให้เราไปไกลได้เพราะงั้นนี่คือหนึ่งในอาชีพครับจากที่นี่บอกให้บอกว่าของผลมากแล้วก็ยินดีมากที่จะมาบอกให้น้องได้สักแต่ว่า อาชีพที่ มีนะแล้วดีด้วย
To go now. Call me sometime, okay? I miss you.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  I just wanted to let you know that I miss you.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องๆมหาลัย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
โอเค
ไม่รอด
น้องๆเป็นไงวันนี้
น้องๆวันนี้ก็
น่ารัก
น่ารักแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี reaction กับเราค่อนข้างเยอะ
คือตั้งใจฟังแล้วก็เรามีบางคำถามที่แบบทดสอบดูว่าเฮ้ยเขาตั้งใจฟังจริงไหมอย่างวันเปิดเพจอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
รู้วันรู้เดือนรู้ปีคือแบบ
ใช่
โอ้ยชื่นใจมาก
ไม่อ่ะจริงๆคนนั้นคือแอดมินอีกคนนึง
ไม่ใช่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 ก็สนุกครับแล้วก็น้องๆมาดูเยอะมากไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
ไม่ใช่ อืม ก็ประมาณ25คน
250ตกศูนย์ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
250 คน
250 ล้านคน
นึกว่าจะไปสวแล้วเมื่อกี้
ไว้โอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้ก็เชิญมาได้อีกครับ
ปีหน้ามา
ยินดีครับ พรุ่งนี้เลย
เฮ้ย พรุ่งนี้กลับแล้ว
อ๋อเหรอ เอ๊ไว้เจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I miss you. Bye.
Please leave your message after the beep.